ขวัญใจคนจนคนลากหญ้าไม้ละห้าบาทลูกชิ้นพี่เอก คนไหนอยากได้แฟรนไชส์วันอังคารพุธพฤหัสคนไหนอยากได้แฟรนไชส์นะ ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยแหละขายตรงเนี้ยแหละ วันอังคารพุธพฤหัสคนไหนยังไม่มีอาชีพ มันมีอีกสามวันที่พี่เอกไม่ขาย ให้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 แฟรนไชส์เรามาลงไปนะคนไหนสนใจมาหาพี่ญาได้เลยนะวันเนี้ย วันอังคารพุธพฤหัส เราให้ขาย พี่เอกเขาไม่ได้ขายไงมาติดต่อพี่เอกได้เลยพี่เอกส่งน้ำไหมลูกชิ้นลูกเชิญอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีครับเพราะว่าส่วนมากจะส่งน้ำจิ้มไง
ส่งน้ำจิ้มแล้วก็ส่งลูกชิ้นด้วย
ก็ลองคุยกัน
พอวันอาทิตย์เราขนไม้เขาเลยเข้ากี่ไม้แช่เย็นไว้ จะได้ไม่ว่างไง มันจะเป็นที่แบบรกร้างถ้าเกิดพี่เอกไม่มามาทุกวันดิ
จะมาทุกวันอยู่เหมือนกันว่าจะหาลูกน้องยังยังไม่รู้จะหาตรงไหน
นู่นไงนู่นไง
ลูกชิ้นเป็นเอกนะคะ
เป็นติดงานครับ
ขายของ
ลูกผู้อ่อนหน้าแบ่งให้ได้แค่สามวัน
เหรอ
เขา เขาเป็น
ตอนเช้าแล้วก็ทำงานตอนเที่ยงได้สามทุ่มแล้วก็ไปตลาด
ครับ เขาแบ่งให้ผมได้แค่สามวันลูกพี่เหรอ
โอ้
อยู่แถวนี้เหรอ
แล้วอย่างนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนครับ
อยู่ของสี่ ของสามของสี่
อ่าเดี๋ยวเราไปรับหาลูกรับรับจ้างคนย่างลูกชิ้นพี่เอกนะ ขายอังคารพุธพฤหัสสามวัน
เออคน สองคน
สองคนขายหนึ่งคนปิ้งหนึ่งคนนะ อังคารพุธพฤหัสสามวันคนไหนที่ไม่มีงานทำมาปิ้งลูกชิ้นได้เลยค่าแรงคนละ
คุยกัน
แล้วแต่ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกันดีกว่า
แล้วแต่ยอด
ขอคุยก่อนเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ายอดเป็นยังไง
ค่ะ ลูกชิ้นเป็นเอกนะคะ รับสมัครพนักงาน ติดต่อคุณเป็นเอกได้นะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวตามพี่ญาไปต่อนะคะ
ได้กำไรเยอะนะเจ๊เจ๊ เออถ้าได้กำไรเยอะเราทำมาแล้วอาชีพนี้ใช่ไหม เราก็ให้ต่อคนอื่นไปเลย คือทำแล้วให้ต่อคนอื่นไปเลยพอเราได้กำไรเยอะใช่ไหมพี่เอก ให้เขาไปเลยแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายใช่ป่ะ ใครอยากมีอาชีพนะเราทำให้ดูก่อนว่ามันขายอย่างนี้ ทำให้ดูก่อน แต่แปลกว่าเวลาพี่ญาขายอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ เนี่ยดูดิเนี่ยถ้าพี่ญาตักนะไม่ไม่ได้กองอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าพี่ญาตักมันไม่ได้กอง
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
แปลกว่ะ ทำไม อ่ะเดี๋ยวหานี่ตักให้เขาดูนี่ไป
แกงไตปลานะคะ
ไปดิ สักชั่วโมงนี่ไป
พี่ญาจะขายแกงไตปลา
แม่ยืนใส่ถุงให้เจ๊
แล้วจะขายหมดไว
สี่ท่านครับ
แปลกถ้าพี่ญายืนอย่างเงี้ย ฮะ
ตามมาทุก
พี่ๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
เอาให้มันหมดนี่ก่อนเดี๋ยวเจ๊ตักใหม่
ประตูเป็นทุกคนเป็นทุกคน
ไม่รู้ดิของก็เหมือนกันนะ ของขายก็เหมือนกันนะขายหมดนี่อยู่นะอย่าเพิ่งกลับ ที่การขายของมันต้องมีการตลาดรู้ป่ะ
แล้วก็คือ
การตลาดคือยังไงเดี๋ยวทำให้ดู ไอ้พวกอันนี้มันไม่มีเออ
ตัดกันช้ารอนานให้คน
ทำให้มันดูวุ่นวายทำให้กูยุ่ง อันนี้อะไรคำพันน่ะมันขายไม่ดีไง ขาย
ให้คนรอ
เออขายของมันต้องมีการตลาด ทำไมจ้า
ผมก็พอรู้ถ้าผม
ใช่ไหมใช่ไหม
พอรู้แต่ว่าบางทีเราความคล่องเรามันไวอ่ะเป็นคนไว
ไม่พี่ยาก็เป็นคนไวนะ
เราเห็นอะไรก็เช้าอุ้ย
พี่ยาก็เป็นคนไวนะแต่ต้องมีการตลาดไงค้าขายอ่ะถ้าคุณทำการตลาดไม่ได้คุณก็ขายไม่ดีไง จริงๆแล้วสินค้ามันก็เหมือนกัน ตลาดคนมาห้าใช่ ไลฟ์สดแคบหมูบ้างหรือเปล่า ฮะ แคบหมูนะใครอยากได้แคบหมูไปทอดขายรหัส คอควายเล็กหนึ่ง โลละสามร้อยบอกพี่หมิวเดี๋ยว ไป ขายแคบหมูเลย คนไหนอยากได้แคบหมูไปทอดขายนะ กำไรโลละ สองร้อยห้าสิบบาทหักค่าใช้จ่ายแล้ว คุณซื้อแคบหมูดิบไปหนึ่งโลสามร้อยบาท นะค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมา ซื้อสิบโลก็ค่าส่งห้าสิบนะให้พิมพ์รหัสคอควายเลขหนึ่งเท่ากับจำนวนมา ขายหมดนี่ก่อน
เปิดเปิดเปิด
ปลา สร้าง ปลา ขอให้หมิวยัง ปลา อาจารย์เขาสองถุง
ปลาน่าทานมากเลยนะคะ
สองถุง
เป็นถุงละถุงอะพี่ใส่ถุงละใส่ถุงละถุง
ฮะ แคบหมูดิบเอาไปทอดขายได้กำไรโลละสองร้อยห้าสิบบาทลูกค้า คนไหนอยากมีอาชีพกำไรดีๆงามๆนะซื้อแคบหมูไปทอดขายนะ เมื่อกี้เราก็ส่งให้ดูแล้ววิธีทอดใช่ป่ะ ให้พิมพ์รหัสว่าคอควายเล็กหนึ่ง เท่ากับจำนวนมาเลยคอควายเล็กหนึ่ง คอควายเล็กหนึ่ง อ่าพอมียัง อ่ะ คอควายเล็กหนึ่งเท่ากับจำนวนมา
ใครอยากได้พิมพ์คอควายเลขหนึ่งนะคะไปทอดขาย
ลำไยยอยักษ์เล็กหมูลำไยไม่โอ้
อ้าวเนี่ย
กำไรดีมากค่ะ ทอดแคบหมูพี่ญาคนลุมนะคะ
นี่แล้วพอน้ำมันให้เติมน้ำมันไปเรื่อย
สร้างอาชีพได้นะคะ
อ่ะพอน้ำมันให้
ไปไม่ได้ว่ะอยู่เลย อะไร
วันหนึ่งใช้กี่ลัง ห้าสิบบาท วัน
ว้า
ห้าสิบ
หนึ่งใช้
วดู
เลยครับ
สาม
แคบหมู
ถูกถูก
ลัง
ขายดีมากเลยนะคะสร้างอาชีพได้
เยอะด้วยครับ
ใช้น้ำมันสามลัง
อร่อยค่ะ
ไหนน้ำมันแพงก็มาซื้อบ้านเรานี่แหละ น้ำมันบ้านเรา
นี่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ขายยกลัง ลังละห้าร้อยห้าบาท
ลังมีกี่ถุงครับ
มันตกมันตกเท่าไหร่
ลังมีกี่ถุง สิบสองถุง
ห้าร้อยห้าบาท ให้ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
ห้าร้อยพอ
ซื้อน้ำมันมาซื้อที่นี่ได้นะคะ ทอดแคบหมู
ไปดูน้ำพริกไหม
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
คนจะได้เข้ามาเยอะกันนิดนึงนะครับ
<chuckles> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ